หมอลำสาวสวย “นุ่น ธิดาพร สายรักษ์” เก่งมากความสามารถ ทั้งโชว์หน้าเวทีร้อง ลำเป๊ะ คิวงานคู่กับแฟนหนุ่ม “ทองเบส ทับถนน”แน่นเอี๊ยด ที่แน่ๆ “นุ่น”มาสายบุญอีกคนล่าสุดเธอพร้อม “ทองเบส”ไปถวายไฟสปอตไลท์โคมส่องสว่างให้ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ณ สวนธรรมจำพรรษา บึงเกาะแก้วมณีสังวาลย์ อ.คำชะฮี จังหวัดมุกดาหาร พร้อมถ่ายMV ลายเพลง บูชาท้าวเวสสุวรรณพันล้าน ณ วัดเกาะแก้วมณีสังวาลย์ โดย “นุ่น ธิดาพร”ได้แต่งชุดสวย เหมือนนางในวรรณคดีประยุกต์ โชว์ลีลาการรำถวายท้าวเวสสุวรรณ ถ่ายMVได้อ่อนช้อย งดงาม น่าขนลุกมากๆ ไม่เท่านั้น “ทองเบส”นำทีมกลองยาว ธิดาสายพิณ-เสียงพิณ ได้ตีแห่ถวายท้าวเวสสุวรรณถวายไฟสปอตไลท์ส่องสว่างให้ปู่เวสสุวรรณ และไฟโคมส่องสว่างตามทางเดินให้กับสวนธรรมจำพรรษา ณ บึงเกาะแก้วมณีสังวาลย์เจ้าค่ะ ถ่ายMVลายเพลง บูชาท้าวเวสสุวรรณพันล้าน เร็วๆนี้ค่ะ ถือว่า “นุ่น ธิดาพร” เป็นหมอลำสาวรุ่นใหม่ ที่โดดเด่นเรื่องร้อง ลำและรำสวยงามมากๆชนิดหาตัวจับยากในยุคนี้จริงๆสำหรับ “นุ่น ธิดาพร” สายข่าวเข้มข้นคนลูกข่าวลูกทุ่งเพจข่าวบันเทิงลูกทุ่งยอดนิยมอันดับ